เกิดอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์เฉี่ยวชนกับรถบรรทุก6ล้อมีผู้ได้รับบาดเจ็บ1รายบนถนนสายแม่สอดอุ้มผางค่ะ พันตำรวจตรีพงศกรธนวังร้อยเวรสอบสวนจราจรสถานีตำรวจภูธรแม่สอดได้รับแจ้งอุบัติเหตุรถชนกันจึงนำกำลังตำรวจสายตรวจตำบลมหาวันและหน่วยกู้ชีพตรวจสอบพื้นที่เกิดเหตุบริเวณหน้าโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลมหาวันบ้านเจดีโคะหมู่ 6 ถนนสายแม่สอดอุ้มผางหลักกิโลเมตรที่ 30 ตำบลมหาวันอำเภอแม่สอดจังหวัดตากพบรถบรรทุก6ล้อยี่ห้ออีซูซุสีขาวหมายเลขทะเบียน 702821 ตากมีนายบัณฑิตเขียวหายอายุ 37 ปีราษฎรตำบลช่องแคบอำเภอพบพระเสียหลักจอดอยู่กลางถนนใกล้กันนั้นยังพบรถจักรยานยนต์ยี่ห้อฮอนด้าสีส้มไม่ติดป้ายทะเบียนล้มอยู่ท้ายรถบรรทุก6ล้อข้างรถมีผู้ได้รับบาดเจ็บนอนอยู่ในพงหญ้าทราบชื่อว่านางไปแซ่กืออายุ 41 ปีราษฎรตำบลมหาวันอำเภอแม่สอดผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์นอนร้องด้วยความเจ็บปวดไม่สามารถขยับตัวได้หน่วยกู้ชีพจึงใช้อุปกรณ์ทางการแพทย์ให้การช่วยเหลือเบื้องต้นและนำตัวส่งโรงพยาบาลแม่สอดต่อไปจากการสอบสวนทราบว่ารถบรรทุก6ล้อของนายบัณฑิตขับมาจากอำเภอพบพระมุ่งหน้ามาสู่อำเภอแม่สอดเพื่อไปบรรทุกสินค้าในตัวเมืองแม่สอดพอขับมาถึงที่เกิดเหตุมีรถจักรยานยนต์ขับตัดหน้าออกมาจากซอยด้านข้างถนนตนจึงหักหลบจนเกือบจะพลิกคว่ำรถของตนจึงได้จอดนิ่งอยู่ข้างถนนแต่รถจักรยานยนต์ของนางไปได้ขับพุ่งชนท้ายรถ6ล้ออย่างจังจึงทำให้นางไปได้รับบาดเจ็บซึ่งนายบัณฑิตคนขับรถ6ล้อยังงงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่นางไปเป็นคนขับรถตัดหน้าและยังมาชนท้ายรถของตนอีกตนจึงไม่เข้าใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นซึ่งขณะนี้ยังไม่แน่ชัดว่าฝ่ายใดเป็นฝ่ายผิดจึงให้เจ้าหน้าที่ตำรวจดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป